โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ว่าจะมาแบบ เล่น rank ต่อนะครับผมลุย rank ไปดาวชมพูต่อ ตอนนี้ผมจาก EP 2 นะ rank แบบ Challenger 2 ใช่ปะ EP นี้แม่งเหลือ Pro 1ละไม่ใช่ Pro <laughs> เหลือ World Class 1 นะครับผมลดจาก Challenger 2 มาแบบ4ทีเดียว 4 ขั้นเลยนะที่จริงอยู่ ลดไปถึงแบบ World Class 3 เลย World Class 2 ดิแล้วผมก็เล่นขึ้นมาชนะแบบ 6 นัดรวดนะครับผมขึ้นมาแบบ World Class 1 แล้วมันแบบแพ้รัวเกินอะ ตอนนี้ว่าแบบจะเล่นกิจกรรมใหม่หน่อยนะครับรอกิจกรรมก่อนกิจกรรม 22 TY เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมเลยแบบ รอกิจกรรมใหม่กิจกรรมหน้าผมเล่นแน่คุ้มไม่คุ้มก็ ขี้เกียจรอแล้วนะครับผมเพราะว่า มันเดี๋ยวมันก็ต้องรอนานอีกกิจกรรมนี้หมดวันที่ 5 นะอันนี้ผมอ่านวันที่ 24 อันนี้หมด 5 กันยานะครับผมก็เล่นประมาณ 6 กันยากิจกรรม 6-7 กันยา โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปลุยแรงกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะ นี่ชนะมา 6 นัดรวดนะครับผมนี่นะ สถิติแบบสถิติใหม่เลยจะไปลุยเลยดีกว่า สถิติใหม่ของซีซั่นนี้นะครับผม เล่นไปแล้วนี่หว่าตัวนี้ โอบาแล้วกันจัดไป ซีซั่นนี้นี่ผมทำได้สูงสุดชนะแบบรวด 6 ตานะครับผม เดี๋ยวนี้พวกเหี้ยนี่แม่งชอบแบบเป็นนักแข่งเข้าสิงกัน ถ่วงกันเยอะเกินไอ้เหี้ย โอเคหาห้องนานเดี๋ยวข้ามไป บ้าครับผมเจอแล้วไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะบอกก่อนคือแบบเทคเดียวเท่านั้น แบบมีเกมมีแพ้มีชนะนะ แต่แพ้ทีไรกูร้อนอ่ะไอ้เหี้ย ไม่รู้ทำไม คนไทยโอเค มาเปลี่ยนเสื้อจะต่อเวลามาเอ้าไอ้สักกดต่อเวลาไม่ติด มาดูทีมมันหน่อยดิ แม่งคือแบบไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งนักแข่งเข้าสิงประจำเลยอะมันถ่วงกันแบบ เยอะเกิน แต่ผมก็พยายามแบบทำให้ ขี้เกียจพูดอะเอาง่ายคือแบบกูอยากชนะมันอะ กูอยากชนะพวกแบบ พวกสไตล์นักแข่งอะ มา ผมก็ตบไป6ตัวแล้วนะ6ตัวแบบติดต่อเลย ตัวที่7ผมจะตบมันได้หรือเปล่า ลงมาเหลือแบบ World Class 1ละ
เอสเซียง
เดี๋ยวนี้ World Class 1ก็แบบไม่ใช่ World Class 1เนี่ย World Class เนี่ย
เดฟราย
rank World Class เนี่ย ก็ตึงแล้วนะ ไม่ใช่ฝีมือตึงนะสัตว์ถ่วงกันตึงเลย
เอสเซียง
นะเดี๋ยวมารอดู
อาราบา
เล่นเหมือนกันทั้งนั้นอะ ไม่ต้องไปกลัวนะครับผมว่ามันจะเล่นแตกต่าง ไม่มี ความคิดมันไม่สร้างสรรค์พอไป
อาบูเมยัง
เล่นโอบา ยังก่อนแล้วกัน โอเคโอ้โห ถึงปะนะ ทีมมันก็เป็นโฟเมต้าอีกตามเคยนะครับผมพวกนี้
เอสเซียง
ก็เหมือนเดิมอะ โดองโดอ้วนอะไรก็ตามสเต็ปซิล ไป ขอชนะนัดที่7ไป
ชาก้า
โอ้โห ตัวนี้ดูแล้วหลังมันคุมหลังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ ผมอาจจะแบบเจาะง่ายอยู่
เฮกเตอร์เบลลิน
โอบามันก็วิ่งเร็วนะ นี่อ่ะมันคุมหลังไม่เหนียว คุมหลังไม่เหนียว
เอาละครับ
คุมหลังไม่เหนียวก็เสียวกันไปโอ้โห
ยอดจริงๆครับ
โอบาเอ้ย เฮียโอ ไอเฮียโอ โอบา
ไปได้สุดเลย
น่าจะเข้าก่อนว่ะ เอาเลิกเอาชัยไง เอาโชคชัยไง โชคชัยมีวัว เดบูชี่ปั่นโค้งไอสับไปชาแลบ
แต่ลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
โอเค ทรงเราดีกว่านะ เห็นปะ ดูนะ ดูดิ ทรงเราแบบโคตรดีกว่า แต่ทรงดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ผมต้องยิงประตู เกมมันอยู่ที่ประตูไง ชนะแบบวัดกันที่แบบ จำนวนประตูใครเยอะกว่า ก็ชนะไป แต่เอ้ย จุดโทษมา จุดโทษที่อะไรล่ะ <laughs> ฟรีคิก โอ้โห กูจะจุดโทษอย่างเดียวเลย ผมยิงได้นะฟรีคิกเนี่ย โอ้โห
โอ้โหดูนะครับ
แต่ทำไมเดี๋ยวนี้กูยิงไม่ได้เราว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
พลาดไปเองครับ
โอ้ เมื่อก่อนนะผมยิงแบบ
อาลาบา
ระยะเนี่ย ระยะเผาขนตูดเนี่ย ผมยิงแบบโอ้โห ไม่เหลือซากนะครับผม แบบเสียบผมตรงนั้นน่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับ
แต่ละตัว แบบราชาแห่งฟรีคิกเลยเมื่อก่อน
เตรียมทิ้งบอลแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้สัตว์ฟรีคิกกับผีอะไรละ มันยิงยากเกินเดี๋ยวนี้ โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรนะ
ชาลูก้า ซัมบรอตตา
จานลูก้านั่นนะ มา ขอสักเม็ดก่อนไม่ได้เลยไงวะ
เดบราย
ดูดิ เราเหนือกว่ามันทุกตรงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนักเตะฝีมือหรืออะไรต่างๆดูดิ
ฮาเวียซาเนติ ชาลูก้า ซัมบรอตตา
การอ่านเกม
โซคราติส
หน้าตาก็ยังหล่อกว่า จัดไป พูดหน้าตาหล่อกว่าไม่ได้เผื่อณเดชน์เล่นอยู่ แต่กูก็หล่อกว่าอยู่ดิ
ต้องบอกว่าประสานงานได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับ
จัดไป หนึ่งมาเลดก่อนไหม
เติมเข้าในได้สวยเลย
เดบราย
เสียดายลูกโอบาลูกโน้นที่หลุดแบบเดียวๆ นึกว่าจะเสียวทั้งซอยแล้ว แต่ก็ไม่ได้เสียวทั้งซอย เสียวทั้งทีมมาดิ
อาลาบา
ทีมกูอะเสียวเลยสัตว์จริงแบบนะ เนี่ย อย่าบอกว่าทีเดียวเข้านะ
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
ไม่เอานะ ดูดิมันจะยิงกูทีเดียวเข้าหรือเปล่า
ชาลูก้า ซัมบรอตตา
แบบนั้นน่ะรู้เรื่องเลยสัตว์ รู้เรื่องเครื่องแกงนะทำแบบนั้นนะ
เฮกเตอร์ เบลลิน
ไป เมื่อไหร่มันจะวิ่งเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มันวิ่งแล้วนะ
อาลาบา
แต่ผมแบบไม่อยากส่งให้มันก่อน โอเค นายประตูออกมาจับดิ สวย
ผู้สามตู้ครับเซฟได้เยี่ยมครับ
ไป มาร์คโอเวอร์มา นี่ผมเอายืนผิดตำแหน่งนะเนี่ย ที่จริงมันยืนแบบปีกขวานะครับโอเวอร์มา
ชาก้า
มันเท้าซ้ายไง ถึงมันจะสองเท้าแต่มันถนัดเท้าซ้ายมากกว่านะ ส่วนปีแรกมันยืนปีกขวา
อัลบาเม่
เอ้ย ปีกซ้าย เพราะว่ามันเท้าขวาไง โอเคเอาไงดีวะ โอบากูก็แบบฟั่มเป๋อเป๋อ อาจัดไป นี่ไม่ได้จะอะไรเลยนะ
ชาก้า
คือแบบมันไม่เข้าบอลเราก็ ไปมาหาสู่แล้วกันโอ้โหอะไรของมัน โอเวอร์หมาเหรอครับ คือจับบอลอะไรแบบนั้น โอ้ฟาวล์ไปแล้วดูดิ ไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรมันก็ฟาวล์แล้ว จับบอลทุเรศเกินอ่ะโอเวอร์มา โอเคจับไว้ สวย
อยู่ที่
เล่นครึ่งหลังกันไป
ของผู้รักษาประตูครับ
ดูจากทรงแล้วไอ้เหี้ยกูยังยิงมันไม่ได้เลยว่ะ ทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรแบบไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะ
เรากลับมาที่สนามเอมิเรตสเตเดียมกันอีกครั้งนะครับและตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
ไม่มีอะไรในแบมบูอะ ไป
ชาก้า
รู้จักแบมบูหรือเปล่า
กรานิต ซาก้า
โอ้โหแบมบูกอไผ่อะ
เดอบราย
จัดไป
ฮาเวียร์ ซาเนตติ
ฮาเวียเนี่ยเฮียวา เฮียวา
อาลาบา
โอเค
ชาก้า
เวล่าเนี่ยตัวเฮียอะไรกูบอกตรง ต้องเปลี่ยนปีเท่านั้น ไม่งั้นมันไม่หลาบไม่จำ ไม่หลาบไม่จำโอ้โหเอ้
ก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ย โธ่ ชาติไหนกูจะยิงได้เนี่ย
ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ
ไป
เขายังได้ครองบอลต่อครับ
อ๋อฟาวปะนะ
จังหวะนี้ฟาวเสียบอลไปแล้วครับ
โอเค มากูยิงเหมือนเดิมระยะเนี่ย เอาปีแล้วดีกว่ามั้ง อ๋อ เข้าชัวร์
ลูกฟรีคิกแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหลูกนี้แบบโค้งเกิน
ลูกนี้ผ่านกำแพงมาได้ก็จริงครับแต่ผู้รักษาประตูก็ยังเซฟไว้ได้
แม่งเอ้ยเดี๋ยวนี้ยิงฟรีคิกไม่ค่อยได้ละ กูพูดไป2รอบแล้วใช่ไหมนะว่ายิงฟรีคิกแบบไม่ค่อยจะเข้า
ฮาเวียร์ซาเนตติ
น่าจะพูดไป2 รอบละ เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวพูดรอบที่3 อีกถ้าได้ยิงฟรีคิก
เดอบราย
โอเค มาละ ยอเรนเท่ เฮ้ย ไอ้ท่าหมุนแบบนี้เห็นใช้กันเยอะจัด
ฮาเวียร์ ซาเนตติ
นักแข่งบอกมาหรือเปล่า
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
โอเค
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เรโน่เราแบบนิ่งอยู่ นิ่งจัด
นี่คือผู้รักษาประตูที่ดีครับ และเขาก็ได้แสดงเห็นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยาในการเซฟของเขานั้นสุดยอดครับ
ป้าผู้รักษาประตูที่ดีอ่ะ นักพากย์ยังชมแล้วโอบากูมันไปอยู่ไหนวะ
ยัง 0-0อยู่
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
โอชาก้าโอ้โห
เป็นโอกาสของเขาครับที่มงลูกนี้
โอบาแม่งเหอะเอามาเป็นกองหน้าทำไมเนี่ย เอาเป็นกองหน้าแม่งชอบไปยืนแบบ
มิเกลเอสเซียง
ยืนต่ำไง ไม่ค่อยนักเลงนะแบบเนี้ยเขาเรียก นักเลงจริงเขาแบบยืนหน้าไงยืนแถวหน้าไง
อยู่กันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
ไอ้นี่นักเลงตัวปลอมไอ้สัตว์
มิเกล เอสเซียง
ไปถอยหลังอย่างเดียวเลยอะ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอเค นี่มาเล่นบอลหรือมาทำเหี้ยอะไรกันนะ ยิงออกกันจังเลยอะทั้งฝั่งผมทั้งฝั่งมัน
เอบูชี
<laughs> โคตรจะเชี่ย โคตรจะเป็นตัวเหี้ยเลย โอบาไปแล้วโอ้โหโดนบังอีก ไม่ฉลาดนะโอบาเนี่ยหาช่องอ่ะ
ฮาเวียร์ ซาเนตติ
แต่ผมอยากได้บวก8มากเลยนะโอบานะ แต่มันแพงไง
สุดท้ายบอลฉลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ
300,000 กว่าล้านแล้วมันไม่ใช่มันมีขายง่ายๆด้วย ได้ข่าวว่า มีแบบมีอะไรมีข่าวกับเชลซีละ ตกลงค่าตัวได้เรียบร้อยละ
โอนูชี
อย่ามาเลยเชลซีไอ้สัส
บอลที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ไม่ก็กลับมาอาร์เซนอลอีกหนึ่งครั้งก็ยังดี กลับมาใหม่ไงแต่ไม่น่ามาแล้วเพราะว่ามีเจซุสละอาร์เซนอล
โอไว อาราบา
แต่ก็ กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ได้พรีเมียร์ลีกอะไรอะพรีเมียร์ลีก
ชาลูก้าซัมบรอตตา
มาสักเม็ดก็ยังดีอ่ะกูว่ายิงแค่เม็ดเดียวก็ชนะแล้วนะใช่ปะ
ชาก้า
ดูจากทรงละ
เปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
จะไปโอ้โหดูส่งบอลเนี่ย ไม่ได้ทำต่อเวลาด้วยไงกูว่าเสมออีก เสมอแบบไม่มีประตูเลยเหรอ
ควบคุมเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับโดยเฉพาะลูกเปิดแต่ละครั้งนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ
ถามจริงเหอะ นี่ไม่ได้ถามแบบปลอมนะ
บอลผ่านมาแล้วครับ
ไป มันคิดว่าผมถามแบบปลอมๆอยู่แน่เลย แต่กูว่าถามแบบจริงๆ ไป โอ้โห
เขาเลี้ยงบอลไปได้สวยครับ
เฮียโอบาเอ้ยไม่ไหวว่ะกองหน้าตัวนี้นะครับ มันแบบไม่ใช่งานใช่การเลยสัตว์โอบา ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะสำหรับผม มันพอเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะ
เอาละครับเข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
ถ้าซื้อมาเล่นอ่ะ เล่นขำๆได้นะครับผม เล่นจริงจังแบบลงแรงอ่ะไม่ค่อยเฟี้ยว
อาบูเมยัง
โชว์ทีไม่เฟี้ยวโอ้โห
ลุ้นครับพวกเขาพยายามอย่างหนักนะครับ
เสมอ 0-0ในสัตว์กูว่า
ประตูให้ได้นะครับ
และสถิติผมหยุดด้วยไงถ้าเป็นแบบนั้น
พยายามลุกขึ้นนำให้ได้ครับ
ก็น่าเห็นใจนะครับคุณอาทิตย์
สถิติชนะมารัวๆ
เขาจับบอลได้ดีแล้วนะครับแต่เหมือนจะไม่มีโชคในการยิงครับ
ผมต้องรีบเอาบอลมาก่อนละ อาจจะพลาดก็ได้นะ รีบเอาบอลแล้วแบบมันจะมีช่องให้ศัตรูไง
โอ้โหดูเขาโชว์จังหวะนี้ครับเหลือเชื่อครับ
เนี่ยจะเปิดอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ เสียวทั้งซอยแน่เลย ถ้าโดนมันยิงอ่ะ
อาราบา
โอ้โห
ได้สวยครับ
เสมอ 0-0จริงๆเหรอวะ
เลยเยี่ยมเลย
นี่นะครับความพิเศษสุดในผู้รักษาประตูคนนี้ครับ
มาดูเฮียอะไรเนี่ยตกลง
ครับ
ไม่มีเฮียอะไรเลยนะคลิปนี้
โอ้วันนี้เราได้เห็น 2ผู้รักษาประตูที่สุดยอดในเกมนี้นะครับทั้งคู่ช่วยกันเซฟให้ทีมตัวเองครับ
อ๋อประสาทแพ้ชนะเรื่องปกติไง แพ้ชนะเสมอมันเป็นเรื่องของฟุตบอล โอเค เป็นเรื่องของฟุตบอลธรรมดา จะให้กูเล่นชนะแบบทุกตามันก็ impossible อ่ะ
บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ
โอเค จบ เชี่ยเอ้ยดูดิไม่มีเฮียอะไรเลย <laughs> มาดูของรางวัลนิดนึงแล้วกัน impossible เกินอาจารย์ impossible ตา บวก8มา โอ้ย บวก8ยังไม่ออกให้กูเลยอ่ะ และสถิติผมเสียแล้วด้วยไง โคตรวัวไอสัตว์ ดูดิ มันครองบอลเยอะกว่านะ ยิงไปคนละ3ครั้งไอ้สัตว์แต่แบบ ตามนั้นไอ้เหี้ยตามที่เห็นอะ ประมาณนี้ละกัน เชี่ย ถือว่ามันก็คือฟุตบอลอะนะแพ้ชนะเสมอ ไงคลิปเสมอไม่ค่อยมีให้ลงบ่อยๆนะ0-0นะ เห็นปะ เนี่ยแต่นานๆได้ลงที นานๆที่ผมจะยิงไม่ได้เลยนะในแรงเนี่ย แล้วกูจะพูดให้เยอะทำไมวะ มันจะยาวเยอะแค่เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับผมไปละเสมอ0-0ไอ้สัตว์เชี่ยเกินจะไป